ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นทรงราชย์
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท
เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
กล่าว ในนามของ
ทรงมีพระราชปณิธาน
ปวงชนชาวไทย
ที่จะสืบสาน
เชิญข้าพเจ้า
รักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทั้งเรื่องน้ำและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ขึ้น ครองราชย์
เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีความเป็นอยู่ที่ดี สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังทรงสืบสานโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานวีดิทัศน์สืบสานรักษาต่อยอดสร้างสุขมวลประชาสี่ตอนแก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอาทิ น้ำคือชีวิตแผ่นดิน เรื่องของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆด้านการบริหารจัดการน้ำ ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำมาต่อยอดเพื่อช่วยเหลือประชาชนทั่วทุกภูมิภาค วีดิทัศน์ชุดเศรษฐกิจพอเพียงนำทางชีวิต ที่ทรงยึดแนวพระราชดำริปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเป็นแสงนำทางตามรอยพระราชปณิธานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยทรงห่วงใยในราษฎรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี เดิมชื่อว่าโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้ดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งผลักดันน้ำเค็มน้ำเน่าเสียในแม่น้ำปราจีนบุรีและแม่น้ำบางปะกงเพื่อรักษาระบบนิเวศและเป็นแหล่งน้ำสำหรับให้ราษฎรใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชน ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ ร่วมกับหน่วยราชการต่างๆและประชาชนทุกหมู่เหล่าที่มีจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมในเขตชุมชน ปัญหาการจราจร และอื่นๆ เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ที่ทรงห่วงใยปัญหาเหล่านี้เสมอมา จากพระราชปณิธานที่จะทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับอาณาประชาราษฎร์ สืบสานพระราชปณิธานของบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า รวมทั้งพระราชทานพระราชดำริให้ประชาชนได้มีความสุข รวมรำลึกถึงวิถีชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเผยแพร่ความงดงามของความเป็นไทยในรูปแบบต่างๆในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผ่านนิทรรศการพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจที่ทรงมีคุณูปการต่อแผ่นดินไทย และประชาชนชาวไทยตลอดระยะเวลาแห่งการครองราชย์ ห้วงเวลาของการรวมใจเป็นหนึ่งของคนทั่วโลก เพื่อช่วยเหลือเยาวชน สิบสาม คน ทีมหมูป่าอะคาเดมี่ที่ประสบภัยติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงราย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยอย่างมาก ทรงแนะให้จัดระบบและการบริหารจัดการ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวก เพื่อปฏิบัติการช่วยเหลือสำเร็จ ทรงมีพระราชกระแสรับสั่ง ให้จัดทำข้อมูลและทำรายงานเก็บไว้ เพื่อถอดบทเรียน เป็นโมเดลแผนกู้ภัยต่อไปในอนาคต ขณะเดียวกันทรงชื่นชมทุกฝ่าย แม้จะมีความยากลำบาก แต่มีสิ่งที่ดีและมีคุณค่าบังเกิดขึ้นอย่างไม่อาจประมาณได้ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญแจกันดอกไม้พร้อมด้วยถุงพระราชทานจำนวน สิบเจ็ด ชุดไปมอบให้กับครอบครัวนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่และผู้ฝึกสอน รวมทั้งผู้แทนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือและแพทย์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจอย่างความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเกยด้านหลังฐานชุกชีภายในพระอุโบสถไปยังบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงกราบแล้วทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรทรงสงพระสุคนด้วยพระมหาสังและทรงหลั่งพระสุคนด้วยพระมหาสังเพชรน้อย เสร็จแล้วทรงซับองค์พระด้วยผ้าขาวทรงรับมงกุฎประจำฤดูฝนทรงสวมถวายที่พระเศียรแล้วเสด็จลงจากเกยประทับพระเก้าอี้ข้างฐานชุกชี ทรงจุ่มผ้าขาวที่ซับองค์พระลงในหม้อพระสุคนทรงบีบน้ำลงในโถแก้วและหม้อน้ำเพื่อเป็นน้ำพระพุทธมนต์ จากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปที่ฐานชุกชีประดิษฐานพระสัมพุทธพันนีทรงถอดยอดพระรัศมีพระสัมพุทธพันนีเป็นยอดพระรัศมีประจำฤดูฝนทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและพระสัมพุทธพันนีทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาเจ้าหน้าที่ภูษามาลาเชิญพระมหาสังทักษิณาวัตรแล้วทรงที่พระเศียรเจ้าพนักงานภูษามาลาเจิมพระมหาสังเพชรน้อยพระราชทานน้ำพระมหาสังเพชรน้อยแก่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ จากนั้นพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับ และทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์พระราชทานแก่ข้าราชการภายในพระอุโบสถและแก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบริเวณระเบียงโดยรอบพระอุโบสถ พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเป็นพระราชพิธีศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิริมงคล มีความสำคัญยิ่งต่อพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ ตลอดพระราชพิธีมหาดเล็กจะถือเชิญตามเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระแสงดาบคาบค่ายที่รัชกาลที่หนึ่งทรงสร้างขึ้นไว้เป็นพระแสงสำคัญสำหรับแผ่นดินเพื่อเป็นเครื่องรำลึกในพระมหาวีรกรรมแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและจะพระราชทานคืนแก่เจ้าหน้าที่พระแสงต้นกองพระราชพิธีก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ เดินไปพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษา ในโอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดเทียนพรรษาบูชาพระรัตนตรัยถวายพุ่มเทียนพระพุทธชินสีห์พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสและพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หกทรงกราบถวายพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารประทับพระราชอาสน์พระสงฆ์ถวายอดิเรก จากนั้นทรงพระดำเนินไปพระเจดีย์หลังพระอุโบสถทรงถวายพุ่มเทียนแล้วทรงจุดธูปเทียนบูชาพระบรมสารีริกธาตุทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ทรงถวายพุ่มเทียนแล้วทรงจุดธูปเทียนบูชาพระศาสดาณพระวิหารพระศาสดาพร้อมทั้งทรงถวายพุ่มเทียนทรงจุดเทียนบูชาพระพุทธชินสีห์จำลองณพระวิหารเก๋งด้านทิศตะวันตกด้วย